光が見えなくても足跡は確かに残る。風の中で叫ぶ声まだ響く、まだ続く。 Narrow roads are packed down ね君。
Cusp of finding out. And we'll have the action live on E A T V.
ไอ้กริส มานเนี่ยดี ตอนแรกว่ากูจะซื้อมาเล่นเนี่ย
Hello and a warm welcome on what is a glorious night for football.
สองเท้าด้วยไหม
Perfect playing conditions. I'm Derek Ray, and adjacent to me in the commentary box is Stuart
stat แม่งดีจริง ชอบ
สองเท้าด้วยปีเนี้ย
Robson. And if this game lives up to its billing, we're in for a riveting occasion.
ที วาย อย่างเดียวมั้งที่สองเท้าอ่ะ
ใช่ปีนี้สอง เท้า
ที่เหลือที่เหลือไม่สองเท้า
How's it going to go, Stuart?
Well, neither
ใช่
เอา
side could find a winner last time out. You certainly couldn't complain about the quality of the game. Which team will have that little bit extra today to go and win it?
โอ้โห ที่ เฉย
We're about to find out.
This is the lineup for the visitors today.
โอ้ย
Well, I think they have a nice balance to their team.
อื้อหือความ
A solid back four, two holding midfielders, three creative players in advance of them, and a mobile centre forward.
หลุด
It's a good team.
อื้อหือ
หน้าไปสักครั้ง
ไอ้เหี้ยมันจะยกบอลใส่กูเหรอไอ้สัตว์
เอา
Ojeda.
บาซ่าสไตล์ไงเฮีย
Luna. Is it going to end up being productive for them?
อุ้ย เหี้ยแม่งไม่ทัน
Well, disappointing end to the move.
เฮ้ยเฮีย
Showing a real desire to win it back.
อืม โอ้โหอืม
Can he put them in front?
เอ้า ไอสัตว์
Yes,
ไอเฮียแม่งไม่ เข้าบอล
and you have to say it was on the
ไอ้เฮีย
เสียบเสาแรกด้วยไอ้สัส
cards.
ยัดเลยลิกิเม่ไอ้เหี้ย
โรมัน
So
เออโรมัน
โรมันลิ คิวเม
underway again here, one nil the score.
เหี้ยไม่รู้จัก
Sonny Kittel.
กูเห็นแล้วไอ้เหี้ยโอ้มันบังกูแรกเงี้ยกูต้องต้องเสี่ยงแล้วรู้ว่าเสี่ยงแล้วคงต้องขอลอง
Giving it a real go in the wide area. And space for him to cut in.
เฮ้ยบังเร็ว
อุ้ย
Could be! They just couldn't stay in front. And now this match is all square.
เหี้ย กูเม้นใส่กู
นี่แอคทีหนึ่งไอ้เฮีย
Well, just look at this again. Great technique, good accuracy, and enough power to beat the keeper.
เหยียบมันไว้เอามันให้ตายตรง นี้แหละ อย่าให้มัน ไปต่อ
That's an excellent goal.
มึงเอาเบคอนตีมันให้ตาย
Now, who can he play it to?
กูนี่
<laughs> เอาอีกแล้วไอ้สัส
เห็นมึงเล่นท่ากูถอยหลังรอเลยสัตว์
Well, a successful intervention, winning the ball back.
ไอ้เหี้ยแม่งจ่ายแม่งไม่ทะลุ
โอ้โหเฮียไม่มีตัวเชื่อมอ๋อ
อุ้ย
ดีนะไม่มีแฮนด์นะไอ้เฮีย
สวย
หวดแม่ง
สวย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 มันต้องมีวิธีแก้ไอโอเว้ยไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้ลูก
Also, potential danger here.
ไอ้เหี้ยลูกเนี่ยแม่งของแม่งอ่ะน่ารำคาญไอ้เหี้ย
They could pick out a teammate.
ลูกซ้ายกอยอะนะ
โอ้โหเฮีย
เออ
Superbly read and
ไม่มี
คนอื่นเขา
executed.
กลางมาเนี่ยวะ
รู้สูตรมันหมดแล้วไงมันจะโดนไซคอแทนนะตอนนี้น้ำ
To take the lead.
โอ้โห
And a goal!
โกปัญญาอ่อนมากเลยสัตว์โคตรจังหวะ
เหี้ยบังคุยอะไรไอ้สัตว์แดกหมูก่อนไอ้เหี้ยแล้วค่อยมาหากูไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยบอลไม่มีเลยเลย
ใครกอดคอกูเมื่อกี้กูเห็นเลยนะไอ้สัตว์ฉันแม่ฟิโก้กูแม่งไม่วิ่งเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เบอร์มันสวยนะ
Well, just look at this again.
โดนกอดคออยู่
The speed of counter-attack is so impressive, and the finish is just as good.
โอ้ยน้อยตาย เลยไม่ได้ไอ้เหี้ย เหี้ยแม่ เอ้ย
That's an excellent goal.
ไอ้เหี้ย
โอ้โหไม่ไปกองข้างล่าง
เฮ้ยในแก๊งเรานี่มีใครได้โรนัลโด ที เอ็ม บวกห้าป่ะ
They've regained possession.
ไม่มีมีแต่ซีดานเออ
ไอตอนกิจกรรมอะ
มีแต่ซีดานพี่
คิดสุดแต่เมื่อกี้น่าจะใจเย็นกว่านี้ รอไอโอมันขยับโกมันก็ยิง
อือหื อหนังสวย
Well, made it look routine, but read it well.
ยิง มุมเปิดไปตรง
เรียบร้อยแล้วหลุดแล้วไอ้เหี้ยแบ็ค
Well, that's how to keep the opposition at bay.
หายครับ
หลุดที่อะไรมึงดูไอ้สัส
He continues his run.
หลุดมึงรอดู
Over the touchline for a throw-in.
อยู่นี่ไม่จี้นะไอ้เหี้ยแม่
Pulls it back.
โอ้โหไอ้เหี้ยมึงดูจ่ายเหอะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไม่มีแต่ความเร็วอะไอ้เหี้ยอย่างอื่นไม่มีเหี้ยอะไรเลยอ่ะ
Credit due, a good intervention.
ไอ้กูว่ากูเล่นสี่มันเป็นสี่ห้าหนึ่งไม่ใช่วะทำไมมัน
ทำไมลูกมันดูแรง
สี่สองสองวะ
Ojeda.
ไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ยมันมันเวลาเซตแผนแล้วมันเซตเหมือนแผนมันไม่มาหรือไอ้เหี้ยอะไรไม่รู้อ่ะ
ไม่ของกูแบบเดิมๆเลยนะเว้ยแบบเดิมๆเลย
This could square the game.
ๆเออเออ
And that's exactly what has transpired.
เออเอาเหี้ยไปติดอื้อ หืออะไรที่ติดอีกสัตว์เดี๋ยวกู
Now, that could be a massive turning point, and momentum is with them.
ขายแม่งเลยแท้ เอ้ย โง่ชิบหายเหี้ย กูอะไรอองรวยหกคีเหี้ย
ไอ้คิดตูดดิ
เออไอ้เหี้ยแม่งวอลเล่ก็โคตรเหี้ยเลย
So underway again at two all.
อันตรายถอยก่อนอันตรายอันตรายมันเล่นได้มันอันตราย
สัตว์เกม หลังๆมาแม่งเริ่มยิงไม่ค่อยได้แล้ว อยู่ทีมกูแม่งเริ่มยิงไม่ค่อยได้หลังๆ
Luna. That's a good-looking ball.
โอ้โห
เดินมอมแมมเลย
โหแม่งช้ามากอะ
โอ้ยเหี้ยตายเลยไหมล่ะไอ้สัตว์ แม่เอ้ย ขามึงอ่อนเปรี้ยเพลียแรงแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
Schmitz.
เสริมไปโอดีนหน่อยไอ้
โอ้โหไอ้เหี้ย
Well, the
เหี้ย
แม่งดู
referee
คอริโอไอ้เหี้ย
ช้าชิบหายเลยไอ้สัตว์
allowing the play to flow. Good idea.
โอ้ยเนาะ เหี้ย แม่งไอ้สัตว์คอริ โอแดกไอ้สัตว์
And a fine stop to turn the ball away.
ชื่อกูเสริมไอโอดีนด่วนนี่ หมดเวลาดิ
Ojeda.
เป่ากี่โมงเป่ากี่โมง
พี่ เออมันจะเป่ากี่โมงไอ้สัตว์อะ
And it's with Gonzalez.
เป่าไหมสัตว์แท้ ไอ้เหี้ย
Oh, it's a
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่
ไม่
superb
ง
มอมแมมไอ้ที่เชื่อ
challenge. Very timely.
เสียเวลาแม่งเหนื่อยค่าพลังกูด้วยไอ้เหี้ยไปเก็บบอล โอ้โหแม่งกลับมาแบบ ลูกพระหูสูตรกูเลยไอ้เหี้ยบอก
<laughs>
อืม
กูกูเล่นไม่ได้เลยเหี้ย
Space on the flank.
ขอร้องหยุดเถอะไม่ไหวเหี้ย
Must take the lead here.
โอ้โห
And they have.
เหี้ยกูโดนเลย
You've got to say, it has been coming.
เหนื่อยว่ะเล่นไก่เบสเหนื่อยจริงว่ะไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยมึงง้างไปไหนนะไอ้ เหี้ยยิงครึ่งหลอด
Well, let's take another look, and it's a very good goal.
อย่างนั้นนะไอ้เหี้ย เหี้ยมันยิงแรงจังวะไอ้เหี้ย
And they deserve it, you have to say. They've been excellent.
ไอ้นี่อยู่ที่ตัวปะวะไอ้เหี้ยมันเป็นยิงแรง จัง
And the ball is moving again.
ครึ่งหลอดจังนะเว้ย
three two.
บังมันจะวิ่งไล่สัตว์
This looks promising.
มึงหลุดมาทำควยอะไรเนี่ย
อืม เรียบร้อยเนี่ย
And still trying to get the shot on.
วิ่งเหี้ยเฮ้ย
กระโดดลูด
Marvellous
เมื่อกี้แฮนด์ไอ้เหี้ยแต่
ไอ้เหี้ยดังเลยเหี้ยโง่
anticipation.
มันมันไม่ปล่อยแฮนด์ได้หรอวะหรือว่าเรา
ไอ้สัตว์
ไม่น่าเปิดมั้ง
ต้องไปเซตข้างนอกวะ
ไม่รู้อ่ะเวลาไม่งยังนานเลยเนี่ย
เพราะว่า โอ้เติมเถอะไอ้เหี้ยกู
An effective challenge.
ไหว้ละไอ้สัส
Can he find the right pass?
เหี้ยตามตามตาม
ไอ้เหี้ยมึง
โอ้
Must score!
โอ้โหไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
And he's only gone and made it a hat-trick!
นี่แฮตทริกแล้วไอ้สัส
Absolutely unplayable today.
เป็นเขียวอีกแล้วสัตว์เจ็ดแม่
What a performance!
มีแค่เก่งอยู่ตัวเดียวเนี่ยไอ้สัตว์
Well, as you can see, his movement is really good, which then makes the finish look easy.
ไม่รู้มากที่
โอ้คือแบบ
That's a decent goal,
ไหนเส้น คงเส้น
เน่ามาก
that's for sure.
เขียวเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
And it's level again here.
กูให้ทายว่าไอ้ กองหน้า กูพลังเยอะสุด
Both sets of fans being put through something of an
เท่าไหร่
หกสิบกว่า วะ
emotional mangle.
ห้าสิบหก
โอ้โห
เสียบแม่งดิไอ้สัตว์
โคตรเน่า อะ
The timing was perfect.
เสียบแม่งที่ สับให้แม่งตายดิไอ้
Ball one.
แม่
Oh, that's splendid play.
เอนโดมาโลมึงเสียเอนโดไอ้เหี้ย
แต่โอมึงไม่สนใจมาเล่นแบบค่าพลังห้าสิบหกแบบพวกกูมั่งเหรอวะ น้อง
The high press was on, and that's a fantastic tackle.
อยากเล่นอยู่พี่
แต่อย่าซื้อตอนนี้นะไอ้เหี้ย
See
เดี๋ยวภาคใหม่ก็มา
ภาคใหม่กำลังจะออก
William making it.
แล้ว
แล้วไอ้เหี้ย
น่าซื้อได้
โลโก้ออกมาแล้วน่ะ
ซื้อมาเล่นเล่นแคเรียน่าสนใจอยู่
There will be one minute added on at the end.
เนี่ยไอ้เหี้ยพอกูไปทำบ้างไอ้เหี้ยเอ้ยกลางไม่มี
แต่โอมันชอบอยากเล่นกับคนไง
And under pressure, that was a fine
ปัญญาอ่อนจัด
เฮ้ยแต่
claim.
กูโชคดีไอ้เหี้ยกลางมันเจ็ด สิบบวกอะ
And with that, the first half
ทีมกูอะ
อืม
draws to a close.
กูเป็นนู่นอยู่อะไรแบ็คมั้งหรือริมเส้นเนี่ยดีใส่ใส่ไอ้เหี้ย
So back underway here into the second half.
เออ หลุดสักทีเหี้ยไม่นะ
How about the cross?
อุ๊ยโอ้โห
Nicely timed tackle.
น้อง
เนี่ยพี่
ครับ
ผมตีบอสที่โคตรยากแต่ว่ามันติดบั๊กผมกำลังจะชนะเพราะบั๊กผมควรดีใจไหม
อืม ผมดีใจพวกกูทำประจำเกมมันไม่มีบั๊กอะ
เฮ้ย ทำถูกแล้วน้อง
Oh, surely.
โอ้ย เหี้ยมันง่ายจังวะ
And goal it is. The keeper really not part of the equation.
เอามันหลุดบั๊กเฉย ชิบหายแล้ว
นี่ยิงแอคโชเบสเลยเฮ้
โอ้ยตายว่ะ อย่าผมตาย
เจ๊ อะไรนะมึงมึงเป็นหนองไง
เย้ ฮะ <laughs> เกือบผ่านแล้วว่ะแม่ง ไม่ไหววะมันจะปวด
กูว่าแล้วไอ้เหี้ย
Well, if you enjoy high-scoring contests, this has been the game for you.
อะไร มึงว่าอะไร
And Brown in possession.
เอ้ย
Diogo Gonçalves.
เฮ้ยหลุดเลย
Moving the ball forward, how creative can they be?
อืมไอ้เหี้ย
Oh, good vision.
คอนเต้แม่งพูดอะไร
They just couldn't stay in
ไม่ตอบ เลย
โตแบบ
front. And now this match is all square.
ไม่รู้พูดคำ ไหนวะ หงุดหงิดมากอะ
ไม่รับบอลเลยนะเหี้ย
Well, you don't get too many scorelines like this one. four four.
เหี้ยของมึงเนี่ย เอ้าแล้วมึงเข้ามาส่งโอ้โหโอ้โหโคตรเหี้ยเลย แม่งส่งดีเลยแต่กูไอ้เหี้ย
Ndenge. Can they get in behind them? Well,
อุ้ย
อืมเอาคืนไป
sometimes it works out for you, but that was a wretched piece of finishing.
มั่งไอ้เหี้ย
ทำไมมันอุ้ยพร้อมกันเลยวะ
ไม่รู้
อุ้ยพร้อมกันพี่ลุงอยู่พี่
มึงแฮกแบบพวกกูมาปะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่มันดูมันดูโหนกระแสพร้อม
อีวานรากิติช
Davies.
กันอยู่พี่
อ๋อโอเค
อีวานรากิติช
Davies.
เดี๋ยวนี้
จะขายแม่งไอ้สัตว์
And it's with
วอลเล่โคตร
เฮ้ยมันยิง
Gonzalez.
เหี้ยเลย
เข้าแล้วด้วย
Glad.
แม่งวอลเล่เก้าสิบอะค่าพลัง มึงว่าไงวะ
Diogo Gonçalves. Well, that's one for them to pursue.
โอ้ยตายตายตายพี่
อุ้ยอ้า
Plenty of endeavour.
เคลียร์ได้เฮียเอ้ยคิดเส้นเอาหน่อย
And easily intercepted.
ไปไป
เปิดอะไรของมันวะ
ไป
Oh, the threat is there.
ไป
โอ้โห
Chance to take the lead.
อื้อหือไม่ทันไอ้สัตว์เอ้
เอาเลยพี่
There he is, and the double.
ย
They just can't subdue him.
ไอ้เฮียเหนื่อยชิบหายเลยกัน
เอาใหม่มึงคิดว่ากูจะ power shot เหรอ
Well, here we can see it again.
ไอ้ลูกนั้น
Look at the way he glides past the
มึงถึงบอกว่า กูว่าอะไรไอ้สัตว์เนี่ย
ใช่
defender to create space for himself.
กูว่าแล้ว
And he makes the finish look so easy.
ก็ต้อง power shot มึงต้องยิง
What a good goal that is.
ในความคิดกูมึงต้องยิงแล้วลูกนั้นอ่ะ แต่มึงไม่รู้มึงจะทำอะไร
อืม
แต่ส่วนใหญ่มันก็ power shot
เป็นไงซาลิบากู
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่ง
ใช้ได้ปะ
เอ๊ะอย่าล่ะกูขอเลยเพื่อนอย่าเตะเลย
พอพอมันยิงพอยิงได้
นะซา ลิบานะเพื่อน
Really fine piece of
โอ้ย
เหี้ยยิง เหี้ยเลย
ไอ้เหี้ยแม่ง
defending play to break us up.
ก็เหมือนของกูแหละเฮียมาร์ติเนสยิงมึงไอ้สัตว์กูจะรั่วซีวียิง
ไม่
power shot เข้าอ่ะ
มึงโดนมึงโดนมึงโดนโดบ่อยยิง
Teammates in the middle.
อืม ใคร ได้
And the attack
ไม่ดูดิ
บอล
fizzling out.
พอทางยิงมันมีร้อยยี่สิบแปดว่ะแต่ว่าจบสกอร์มันร้อยเจ็ดเอง
อืม
โคตรโง่มันเป็นแบ็คเออมันเป็นแบ็คซีวี
ของมึงอะเหรอ มึงรู้ไหมตัวที่ยิงมึงแต่เท่าไหร่
And with that, the attack fizzles out.
เท่าไหร่วะ
จบสกอร์แปดสิบไอ้เหี้ย
จบสกอร์ ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ย
โอ้
แต่ด้วยความที่แม่ง power shot แล้วเข้าปะ
ใช่เพราะว่าช็อตมุมมันดีไงมุมมันโล่ง
อืม power shot มันแบบถ้ามันโล่งมันใหญ่ก็เข้านะ
โอ้โหนี่ถึงเฮียนี่แล้วไอ้สัส
อุ้ยจาน
จานเฮียอะไร
จานอยู่โทษดิจาน
ราคาบักเลยแม่งขึ้นแม่งขึ้นที่ผ่านราคา
Were brilliant there.
แม่งบักจัดทีมกูราคาบักเกือบทุกตัวเลยบาซ่าคือมาแรงมั้งไม่รู้เลย
อ๋อเพิ่งชนะสี่ศูนย์ไม่ใช่เหรอ
อืมหลายอย่างเลยแม่ง
ยู ซี แอล อ่ะ
หลายแมตช์แล้ว
ยู ซี แอล อ่ะ
ไปเชี่ยไปแช่ไก่ก่อนไอ้สัตว์ลืมเลยเจ็บไม่บูดวะเนี่ย
อกปักต้องมีคนไก่อะน้อง
ไอ้นับไปไหนไม่รู้หมีมึงต่อกูมา
ไอ้เฮียมันแค่เขาแช่ไก่เองนะเว้ยมึงใจเย็น
แม่งด่าอะไรเหี้ย
เออ
เออมันแค่เขาไปแช่ไก่เองนะเว้ย
ไอ้เหี้ยมันแค่จะเอาไก่ไปแช่เฉยๆ
เฮ้ยแต่เลเวนฮาร์ดเข้าเกมนะเว้ยเลเวนฮาร์ดอยู่ในเกมนะเว้ยเพื่อน
แม่ง
Trying to deliver it accurately.
เฮียเลยนะเจอกูตัดหมดไอ้เฮียที่ว่ามึงเอามาโพสในทีม
Just a little bit off target.
กูลบออกเลยไอ้สัตว์
อะไรวะ
ทำไมเชฟเงียบเลย
หัวร้อนอะไรไม่รู้
This could square the
เงียบ
game.
เช็คกัน
And that's exactly what has transpired. Now, that could be a massive
บอลไปตั้งเอาบอลไปตั้ง
And momentum
ไอ้บอล
is with them.
ไอ้เบ้ไม่กี่นาทีแล้ววะ
Well, another equaliser.
เหนื่อยว่ะเหี้ย
What a topsy-turvy game this has been.
โคตรนาน
เอ้ยแต่เหมือนดูดูดียิงดูดีขึ้นนะ
ไอ้สัตว์
Pocket of space.
ยิงกูเนี่ยพอสลับฝั่งแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเหมือนแม่งยิงแรงขึ้นเนี่ยไม่รู้
ไอ้เหี้ยกองหน้าแม่งไอ้สัตว์
Inside your own penalty area.
แล้วกู เป็นไงกูเล่นดีขึ้นไหม
เหมือนลูกมันแรง
Can he put them in front?
สีขึ้นไม่รู้ไอ้เหี้ยแม่งบอกไม่ถูกว่ะไม่ได้เล่นกันบ่อยขนาดนั้น
เข้าเลยเฮียเข้าก่อน
นานๆเล่นทีไอ้เหี้ย
โอ้โหจ่ายบอล
นานๆเล่นทีแล้วก็เล่นแต่ละทีก็นานนี่
เหยียบเลยเหยียบเลยเฮียเพื่อนเหรอเหยียบเลย
Luna.
อืมสองตัวสองตัว
อุ้ยไอ้สัตว์
สองตัว
To win that challenge.
อันตราย
And teammates around him.
ไปไป
Now the counter-attack looks on.
ไอ้
Incisive pass.
เอ้ย
อุ้ย
He had to score,
เอ้า
and he does.
กูถึงก่อนเพื่อนเต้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 นโชว์เต้นโชว์ดึกอันดึก
ไม่หิวข้าวแล้วไอ้เหี้ยเมื่อไหร่จะจบวะ
กูเหนื่อยแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยไม่อยากเล่นเลยเนี่ย
In the dying embers. Will it prove decisive
ไม่น่าเล่นเลยใช่ไหม
Well, slightly off
ไม่รู้ว่าแต่มันเป็นเวลาที่เขาแข่ง ปกติเวลานี้เนาะถูกป่ะ
And that'll be a throw-in.
ไอ้เหี้ยขนาดอัลติเมทยังไม่ได้นานขนาดนี้เลยไอ้สัตว์
Intercepted effortlessly. Here's Ruiz. Very effective pass.
เฮ้ยเฮียลูกนี้โดนแน่
Can he make it count?
โอ้โห
Well, somehow the goalkeeper got to it.
เซฟจังหวะ แรกน้ำตากูจะไหล
Time is not on their side. This corner could help their prospects as they look for an equaliser.
เฮ้ย
Under real pressure defensively, will they pay the price?
โอ้โห
This could level it. Oh, he couldn't finish.
โอ้โห เหี้ย
Important juncture of the game as well.
Well, that's a big opportunity missed.
โอ้โหแต่งจนไม่รู้จะแต่งยังไงเลยเหี้ยไม่มีออกไอ้สัตว์
Time very much ebbing away now.
ไอ้แม่งเหนื่อยเฮีย
อะไรอ่ะ
แม่งแล้วแดกแม่ง
เปล่าเหี้ยอะไรเหี้ยปัญญาอ่อนไอ้สัส
มึงได้ยินปะ
ว่าพี่
กูไม่แช่แม่งกูแดกแม่ง
กูแดกแม่งเลยสัตว์กูไม่แช่แล้วไอ้เหี้ย
อุ้ย
To increase their advantage.
มึงยิงได้ยังไงวะไอ้เหี้ย
The goal that ends up securing it for them.
อ่า เพื่อน
พูดเบาแต่ได้ยิน
ไอ้เหี้ยตวัดยิงอย่างนี้ไอ้สัตว์เอ้ย
กูไม่แช่แม่งแล้วกูแดกแม่งเลย
เหี้ย
เด็กแม่งเลย
แม่งอารมณ์เหมือนแบบไอ้เหี้ยหมาไอ้เหี้ยที่ก็เห่าตำรวจคล้ายๆกันเลย
อืมโดนไอ้เหี้ย
อร่อย
โอ้โหมัน
เขาอร่อยด้วย
Decent looking attack.
บางนัดไม่กินหมูแต่กินหมา
So almost at full time.
บางนัดไม่กินบางนัดไม่กินหมูแต่บางนัดกินหมีได้นะครับ
Stuart, what have you made
ดูว่าเรากูเปิดกล้องให้ดูเนี่ยจานโคตรใหญ่
Controlled most of the game, haven't they? Their one and two touch passing has been sharp, the movement's been bright, and they've scored some good goals. They just need to keep their concentration
มา
ไอ้เหี้ยมันเท้าขวากูลืมโอ้โหเหี้ย
เจอกันนะพรุ่งนี้นอนแล้วนะ
ไหนไปไหนรีบไปไหน
Inside, where's he going to go?
เบส
Oh, surely.
โอ้โหจบละไอ้เหี้ยออก ออกเลยไอ้สัตว์จบแล้วไอ้เหี้ยพอเลิกไอ้เหี้ยแดกข้าวด้วยหิวข้าวไอ้สัตว์
แล้วเนี่ยจะเล่นไหมเนี่ย
เล่นดิเหี้ย
ไอ้ตามึงดูดิตา
เดี๋ยวก่อนพี่ผมตีบอสอยู่
ทำไมไม่
ไอ้เหี้ย
รู้แค่ว่าหนีไปกินข้าวอ่ะผมรู้แค่นั้นแหละ
ยังไม่ตื่น
เออมันน่าจะยังไม่ตื่น
ฝากต้องมีคนใจพี่โอมันเป็นเวลาเทพเจ้าอย่างไรเนี่ย
เหี้ยข้าวกูจาน
กูต่อให้เบสกลับมาชนะกูตาหนึ่งกูแน่แต้มกูยังนำเว้ยเฮียจบแล้วเฮีย
โคตรใหญ่เนี่ย